จิตไว้กับกายก็พอทำได้นะมีสติอยู่กับตัวพอสมควรจิตก็สะอาดปลอดโปร่งดีนะอย่างนี้ จิตที่สะอาดปลอดโปร่งไม่มีกิเลสนิวรณ์ท่านเรียกว่าจิตมีสมาธิระดับหนึ่งแล้ว นะถ้าต้องการพิจารณาธรรมะ ที่ปรากฏเกิดขึ้นใดๆ โดยเฉพาะในกายใจของเรานี้ถ้าทำเป็นก็สามารถทำได้นะ หรือว่าจะ อาศัยความสงบอาศัยความปลอดโปร่งนั้นทำกรรมฐานต่อไปให้จิตสงบยิ่งขึ้นก็ได้นะอันนี้สำหรับท่านที่พอทำได้ แต่บางท่านที่มาใหม่ๆโดยเฉพาะท่านที่ ไม่เคยฝึกหรือว่าอยู่ที่บ้านปล่อยจิตลอยไปที่นั่นที่นี่ฟุ้งซ่านอยู่กับอันนั้นอันนี้ พอเข้ามาปฏิบัติเนี่ยมันรู้สึกว่า ยากเย็นเหลือเกินนะ พยายามให้จิตอยู่กับเท้าบางคนจนจะหัวทิ่มอยู่แล้วก็ยังไม่ยอมอยู่นะอันนี้ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามฝึกให้มันมากขึ้นนะหรือว่าอาจจะใช้เทคนิคเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาก็ได้ บางเทคนิคผมก็ไม่ได้สอนเนื่องจากต้องการให้ง่ายๆ นะให้เดินแล้วก็รู้ตัวไปธรรมดาธรรมดา แต่บางท่านเนี่ยรู้ธรรมดาธรรมดาจิตมันไม่ค่อยอยู่เพราะว่ามันเคยฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่มาเยอะ ก็ทำความรู้ให้เพิ่มขึ้นไปก็ได้หรือว่าสร้างถ้อยคำที่เป็นคำบริกรรมหรือคำพูดมาบอกตัวเองสอนตัวเองก็ได้นะเช่นว่าเท้าซ้ายพุทเท้าขวาโทพุทโธพุทโธอย่างนี้ก็ได้นะหรือบางท่านจะบอกตัวเองนี่ซ้ายนี่ขวานี่ซ้ายนี่ขวาบอกตัวเองไปด้วยก็ได้ อันนี้ก็เพื่อไม่ให้มันคิดมากเพราะยังไงจิตของพวกเรานี่มันก็คิดอยู่แล้วมันคิดโน่นคิดนี่เพราะว่ามันเคยชินมานาน ทีนี้แทนที่จะปล่อยให้มันคิดตามใจชอบเราก็ชิงลงมือก่อนคือให้มันคิดซ้ายขวาหรือคิดพุทคิดโธอยู่อย่างนี้นะให้มันอยู่ใกล้ๆตัวนี้ พอจิตมาอยู่กับตัวแล้วก็ค่อยปล่อยความคิดนั้นไม่ต้องคิดอีกก็ได้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งที่ท่านทั้งหลายสามารถนำมาใช้ได้ หรือว่าท่านจะนับก็ได้แต่บางทีนับไปนับมามันมึนหัวนะเอาแบบง่ายๆนะบางท่านนับ1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆนับไปนับมาเลยงงเลยไม่รู้เลขคู่เลขคี่อยู่ข้างไหนยังไม่รู้งงอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะเครียดเอา ก็เอาพอสมควรเอาให้พอที่จะมีสติมาอยู่กับตัวนะแต่ถึงมันจะไม่มาในตอนต้นก็ให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดาของจิตนั่นแหละเราก็ตั้งใจใหม่ นะ การตั้งใจนี่จะช่วยให้มีสติขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วตั้งใจยกเท้าซ้ายยกเท้าขวา ได้ไม่นานก็ไม่เป็นไรก็ตั้งใหม่ ตั้งบ่อยๆสักหน่อยก็ทำได้นะ โดยส่วนใหญ่ที่เราทำแล้วรู้สึกไม่ค่อยได้ผลก็เพราะว่าเราหวังผลเลิศเกินไป คือมาทำแป๊บเดียวอยากจะให้มันดีเลยอยากจะให้มันสงบเลยจนบางคนเข้าปฏิบัติครั้งเดียวกะว่าบรรลุเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็รู้สึกจะหวังผลมากเกินไป พอไม่เหมือนดังที่หวังก็เลยรู้สึกว่าได้น้อยนะ ฉะนั้นเรื่องความหวังเรื่องความอยากเรื่องความคิดเราก็วางไว้ท่านจะหวังอะไรก็ไม่ว่าหรอกวางไว้ก่อน แล้วเอาความจริงมาดูมาสังเกตลองดูซิตั้งใจทำ พอตั้งใจทำแล้วเกิดอะไรขึ้นมันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ตั้งใจใหม่ไม่ได้ก็ตั้งใจใหม่ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้อย่างน้อยก็จะได้ความรู้ว่า จิตนี้มันบังคับไม่ได้นะตั้งใจ ให้มันอยู่กับกายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอยู่มันเป็นของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนบังคับควบคุมไม่ได้ นะ ฉะนั้นถ้าเราตั้งใจทำกรรมฐานเพื่อให้เกิดปัญญาเกิดความรู้เราจะได้ความรู้โดยธรรมชาติอย่างนี้ แต่ว่าบางทีพวกเราต้องการหวังผลอย่างอื่นเช่นอาจจะเป็นความสงบความดีอันนู้นอันนี้ก็อาจจะพลาดหวังได้ ฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมนี้ให้ตั้งใจ เพื่อที่จะได้ความรู้ได้ทำแล้วก็ได้รู้ ลองทำดูทำดูแล้วก็จะรู้ว่ามันทำได้บ้างไม่ได้บ้าง รู้ว่ามันควบคุมไม่ได้บางทีมันก็ดีบางทีก็ไม่ดี บางทีช่วงนี้ทำได้อีกบางช่วงก็อาจจะทำไม่ได้นะตอนทำจริงจังไม่ได้ผลแต่พอจะเลิกทำ ก็ดีก็มีอย่างนี้มันไม่แน่ไม่นอน ฉะนั้นถ้าเราต้องการปัญญาต้องการความรู้มันจะได้อยู่แล้วทำแล้วก็สังเกตดูก็จะรู้นะแล้วเราก็ค่อยๆปรับไปว่าทำอย่างไรสติอยู่กับตัวดีความรู้อยู่กับตัวดีก็ค่อยๆหัดค่อยๆฝึกอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ฉะนั้นเทคนิควิธีที่ผมสอนก็ง่ายๆท่านก็อาจจะเพิ่มมาก็ได้หรือว่าใช้เทคนิควิธีของครูบาอาจารย์อื่นๆที่ท่านเคยเรียนมาแล้วก็ได้ นะก็ไม่ว่ากันเพราะว่าที่ผมแนะนำนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ตัวหลักการคือเป็นการผูกจิตมาไว้กับกายก่อนเอาจิตมาไว้กับกาย เพราะว่าพอจิตมาไว้กับกายแล้วต่อไปเราจะทำสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานก็ทำได้แล้วนะอย่างนี้นะครับ อันนี้ สำหรับท่านทั้งหลายที่ได้ฝึกในช่วงกลางวันก็จะ พอได้ประสบการณ์นะบางท่านดูเหมือนไม่ได้อะไรเลยก็จะได้ความรู้ว่าไม่ได้อะไรเลยนะที่รู้ว่าไม่ได้อะไรเลยนะมันก็ เป็นความรู้อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเดินตั้งนานก็ไม่ได้นะคิดว่าจะได้ก็ไม่ได้มันไม่เหมือนที่คิดอยากว่าจะได้อยากจะได้ก็ไม่ได้ไม่เหมือนที่คิดคิดว่าจะดี ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างไม่เหมือนที่คิดเลยอย่างนี้ ฉะนั้นให้สังเกตไว้ท่านจะได้ปัญญาได้ความรู้ เพราะความจริงมันอยู่ตรงหน้าอยู่แล้ว เพียงแต่แต่เดิมเราไม่ได้สังเกตก็เลยไม่ได้ความรู้ ตอนนี้เรามาทำมาฝึกมาหัดให้มันมีความรู้ นะรู้ว่ามันทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง รู้ว่าจิตนี้มันบังคับควบคุมไม่ได้แต่ถ้าหัดบ่อยๆฝึกบ่อยๆค่อยๆหัดค่อยๆฝึกมันก็มาอยู่กับตัวได้เหมือนกันอย่างนี้ทำนองนี้นะ อันนี้ ท่านทั้งหลายก็จะได้มีประสบการณ์ในการปฏิบัติ ฉะนั้นธรรมะเนี่ยแค่ฟังก็ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งต้องมีการปฏิบัติมีการมากระทำขึ้นมาท่านเรียกว่ากรรมฐานที่ตั้งแห่งการกระทำ เดินจงกรมเนี่ยเป็นการ กระทำชนิดหนึ่ง ทำให้เกิดความรู้ให้เกิดสติ นะที่ให้เดินนี่ไม่ใช่ให้เดินเพื่อจะได้เดินเยอะๆเดินให้มันมีความรู้นะแต่เดิมพวกเรามันเดินแล้วมันหลงเดินแล้วมันหลงว่าเราเดินเราเป็นโน่นเราเป็นนี่เรายิ่งใหญ่ เราอย่างนั้นเราอย่างนี้อันนั้นเรียกว่ามันหลงตอนนี้เราจะเดินให้มันรู้ว่านั่นไม่ใช่เราเดินกายมันเดินแล้วมันเดินไปไหน เดินไปตายแล้วมั้ง ไม่เดินมันก็ตายเหมือนกัน มันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมดา เดินก็แก่ไม่เดินก็แก่สักหน่อยก็พังไปอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ตัวตนอะไร แต่ตอนนี้เราเข้าใจผิดอยู่หลงผิด นึกว่ามันเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเรานั่นมันหลงอยู่นะตอนนี้เราก็เลยมาฝึก เดินให้มันรู้ว่ากายเดินอย่างนี้ ทีนี้โดยเฉพาะด้านจิตเนี่ยก็มีภาวะอื่นๆอีกหลากหลายนะ เราก็จะได้ค่อยๆสังเกตให้มันเห็นต่อไปอย่างนี้นะครับ ในช่วงเย็นวันนี้ก็จะพูดธรรมะให้ท่านทั้งหลายได้ฟังบ้างเล็กน้อยก็จะได้เป็น ข้อคิดแล้วก็เป็นหลักธรรมเอาไว้สำหรับฝึกหัดแล้วก็สำหรับมองดูสังเกตเวลาที่มีปัญญาหรือว่ามีสติมีสมาธิขึ้นมาก็จะได้มองให้เห็นความจริงนะเพราะว่าพวกเราที่นั่งๆอยู่นี้ก็ไม่ใช่ตัวตนอะไรเป็นกายเป็นจิตมาประชุมรวมกันเป็นขันธ์ห้าที่มาตามกรรมแล้วก็ไปตามกรรมนะ ทีนี้พวกเรามีเหตุมีปัจจัย มีกรรมเก่าได้ทำเอาไว้กรรมฝ่ายดีก็ส่งผลมาให้เป็นคนอยู่ทุกวันนี้ แต่ก็จะเป็นไม่นานนะสักหน่อยก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจึงต้องเห็นให้ถูกต้องตามที่มันเป็นจริง ความเห็นที่ถูกต้องตามที่เป็นจริงนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิซึ่งเป็นหัวหน้าขององค์มรรคอย่างที่ได้พูดไปแล้วนะ ทีนี้สัมมาทิฏฐินั้นมีสองระดับขั้นด้วยกัน ระดับที่หนึ่งท่านเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิในแบบที่เป็นฝ่ายบุญ ฝ่ายที่เป็นกุศลเป็นฝ่ายดีงาม ให้เราได้ มีความเห็นที่ถูกต้องในแบบโลกโลกและไปทำคุณงามความดีเวียนว่ายตายเกิดในฝ่ายที่ดีๆอย่างนี้ ได้ของดี แต่ของดีที่ได้มาก็ไม่เที่ยงอีกนั่นแหละ เหมือนกับพวกเราตอนนี้มาเกิดเป็นคนก็นับว่าได้ภพภูมิที่ดีอันนี้สมมุติเอาแต่ถึงจะดียังไงก็ไม่เที่ยง นะขนาดดีขนาดนี้ยังทุกข์เกือบตายเลยนะ ถ้าเป็นภพภูมิที่เป็นอบายเนี่ยสงสัยหนักกว่านี้เยอะ นะท่านก็ลองสังเกตดูสัตว์อบายทั้งหลาย ที่เกิดด้วยกรรมที่ไม่ดีก็จะทุกข์ทรมานกว่าพวกเรามากอย่างนี้ทำนองนี้ สัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องในแง่ที่เข้าใจชัดว่า สัตว์ทั้งหลายที่วนเวียนอยู่ในโลกนี่เป็นไปตามกรรมที่ได้โน่นได้นี่อะไรต่อมีอะไรก็เป็นไปจากการกระทำของตัว อันนี้เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเหมือนกันนะเป็นความเห็นที่ถูกต้องในชั้นแบบโลกโลก นี้เป็นระดับที่หนึ่งนะส่วนสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องอีกชั้นหนึ่งเป็นขั้นสูง เรียกว่าความเห็นถูกต้องในแง่รู้อริยสัจรู้อริยสัจสี่ รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดทุกข์รู้จักความดับทุกข์และรู้จักหนทางให้ถึงความดับทุกข์อันนี้เป็น สัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นที่ถูกต้องชั้นสูงในชั้นที่เป็นอริยมรรคนะที่พวกเราต้องการจะฝึกกันเนี่ยเราต้องการชั้นสูงนี่แหละ แต่บางคนชั้นสูงนี่อาจจะยังไม่ถึงก็ อย่าลืมให้ได้ชั้นพื้นๆไว้ด้วยนะจะได้อยู่ในโลกแบบไม่ลำบากมากนักหรือว่าไม่ทำผิดมากเกินไป แล้วก็ถ้าถูกแบบต้นๆแบบโลกๆเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นพื้นฐานเป็นที่อาศัย สำหรับที่จะฝึกชั้นสูงได้อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้สัมมาทิฏฐิก็เลยมีสองระดับนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทั้งสองระดับนี่แหละในแบบย่อๆท่านทั้งหลายก็มีหน้าที่ฝึกให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัว ฟังธรรมให้เกิดสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ฟังแล้วก็เอาไปใส่ใจให้มันเห็นชัด ให้มันเห็นว่าอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเห็นชัดตามที่ฟังมาเนี่ยตามที่พระพุทธองค์สอนไว้ก็เรียกว่าเห็นถูกแล้วนะทีนี้ก็ ถ้าฝึกให้มีสติสัมปชัญญะมีสมาธิให้สูงยิ่งขึ้นไปก็สามารถรู้แจ้งอริยสัจได้นะเดี๋ยวจะบอกวิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้บอกประเภทก่อนบอกลักษณะของสัมมาทิฏฐิก่อน เพราะพวกเรานี้ เกิดในเมืองไทยนี่ก็มีโอกาสได้ฟังธรรมมาพอสมควร หลายๆท่านในที่นี้ก็มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้องหลายเรื่องแล้วแต่บางเรื่องอาจจะยังผิดอยู่ก็จะได้รู้อันไหนที่ถูกแล้วก็ดีแล้วให้ดีใจว่าได้เห็นถูกแล้ว บางเรื่องยังผิดอยู่ก็ต้องไปพยายามทำความเพียรไปฝึกหัดพิจารณาเอาข้อธรรมะมาใส่ใจหรือไปมองดูโลกให้เข้าใจ นะโดยเฉพาะมองดูตัวเองนี่แหละจะเข้าใจได้ดี ทำความเห็นให้ตรงให้ถูกต่อไปนะ ในความเห็นถูกชั้นโลกิยะชั้นที่เป็นแบบโลกโลกเนี่ยพวกเราแค่ฟังแล้วก็พิจารณาตามเอาอะไรเอา ก็สามารถมีความเห็นถูกต้องตามที่พระพุทธองค์สอนได้แต่ถ้าเป็นชั้นสูงชั้นที่เป็นความเห็นอริยสัจอันนี้ต้องมาปฏิบัติเอาแบบที่พวกเรามาฝึกมาปฏิบัติเนี่ยเพื่อต้องการชั้นสูงนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ จะพูดชั้นพื้นฐานให้ฟังก่อนถ้ามีเวลาจะพูดชั้นสูงต่อไปนะ บางคนนี้จะเอาแต่ชั้นสูงแต่ว่าพื้นฐานยังผิดอยู่เลยอย่างนี้ก็ยังไปไม่รอดนะอย่างนี้ ฉะนั้นชั้นพื้นฐานนี่แค่ฟังเอาแล้วก็พิจารณาเหตุผลแค่เป็นคนมีเหตุผลสักนิดหนึ่งก็ จะเข้าใจ แล้วก็สามารถมีความเห็นถูกต้องได้นะแต่ต้องเป็นคนมีเหตุผลนะ ทีนี้คำว่าเหตุผลเนี่ยต้องเอาสัจธรรมมา เป็นหลักนะอย่างที่ผมได้กล่าวคือคำว่าเหตุผลนี่ไม่ใช่คิดเอาเอง ไอ้ไม่ใช่อยากไม่ใช่ไม่อยากอันนั้นต้องวางไว้ทุกคนก็มีความเห็นด้วยกันทั้งนั้น มีความอยากด้วยกันทั้งนั้นอันนั้นให้วางไว้ ส่วนเหตุผลนี่ให้เราพิจารณาตามที่พระพุทธองค์สอนไว้ ถ้าพิจารณาตามและมีศรัทธาเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐาน